Meta News ครบสดทุกข่าว
ศิลปินเป็นไงบ้างคะได้แบบเห็น product ผลิตภัณฑ์ต่าง
โอ้ ถือว่าหลายๆหลายๆรูปแบบนะครับถือว่าออกมาสวยงามมากๆนะครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั่นแหละครับผมมาร่วมนะครับผมสมทบทุนนะครับผมเพื่อที่จะ จริงๆอะของมีเยอะมากๆนะครับผมนอกจากสีดำแล้วก็จะมีแบบหลายๆสีที่เป็นสีแบบมงคลครับผม
ๆอืม อืม เออเห็นแบบว่าเมื่อกี้เรา accessory เยอะมากมีหมวกมีกระเป๋าผ้ามีอะไรด้วย
มีหมวกมีกระเป๋ามีเสื้อ
อืม
มีผ้าพันคออะไรเงี้ยครับมีเยอะมากๆมีกระบอกน้ำด้วยครับ
เออ อ่าอ่ะพี่เข้มเชิญชวนนิดนึงค่ะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะช่วยตรงนี้เนาะสมทบทุนในการแบบไปทำบุญต่อยอดต่าง
ครับผมใครนะครับผมที่อยากจะมาร่วมสมทบทุนนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะครับผมที่ Instagram นะครับผมสิริศิลปินนะครับผม
ๆอ่า อ่ะ เดี๋ยวถามเลยนะคะ
ครับ
อ่ะพี่เข้มตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคดี
เรื่องคดีความใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการของศาลอยู่ครับว่าจะยังไง
อืม
ก็ต้องรอครับต้องรอว่า
เออ
ในรูปแบบของคดีเป็นแบบไหน
เออซึ่งตอนนี้ก็เป็นทางหน้าที่ของทนายความ
ใช่ครับเป็นหน้าที่ของทนายความทั้งหมดเลยครับ
เออในความกังวลเรามีความเครียดหรือยังไงบ้างคะพี่เข้ม
ความเครียดยังไม่มีครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะไม่ได้คิดล่วงหน้าซึ่งคดีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้มันถามว่าตัวเราเครียดไหมมันก็มีนิดหน่อยแต่ความเครียดมันจะมาจากครอบครัวเราซะมากกว่าที่คุณยาย
อืม อืม เออ เห็นข่าวใช่ไหม
ครอบครัวต่างๆคุณพ่อคุณแม่คุณยายทุกคนก็จะโดนถามเข้ามาว่าเข้มไปโดนคดีเรื่องอะไร
อืม อืม เออเออเรามีแบบว่าความห่วงตรงนี้กับครอบครัวมากกว่า
เป็นห่วงครอบครัวมากกว่าครับณตอนนี้
เออแล้ว เราอธิบายให้เขาฟังไปยัง
อธิบายไปแล้วครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกกับทุกคนได้ทั้งหมดอยู่ตลอดเวลาหรอกครับ
อืม
ก็บอกให้เขาค่อนข้างสบายใจรอผล
อืม
เขาเรียกว่า
คำตัดสินเนาะ
การตัดสินก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อยแจ้งอีกทีหนึ่ง
เออ อย่างทางผู้ใหญ่อะครับพี่นงพี่หนิงมีให้กำลังใจยังไงบ้างครับเพื่อน
ผมรู้สึกว่าผมโชคดีครับที่ได้พี่หนิงนั่นแหละครับมาคอยให้คำปรึกษา
ๆอืม
แล้วก็มาให้คำแนะนำต่างๆกับผมเขาก็พี่หนิงก็จะอยู่ข้างๆผมตลอด
อืม
กลัวว่าผมจะเครียดเกินไปกลัวว่าผมจะฟุ้งเกินไปในเรื่องของคดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อันนี้หนักไหมสำหรับเราตั้งแต่เข้าวงการมา
หนัก เพราะเราไม่คิดหรอกครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรา
อืม อืม
ไม่คิดครับไม่คิด
แต่กำลังใจรอบข้างก็ดี
ดีครับทั้งแฟนคลับเองแล้วก็ คนรอบข้างคนที่รักเราก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาสอบถามกัน
เออ ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบเดินสายทำบุญมูไม่หยุดเลยนะคะ
ทำบุญ ทำบุญครับตอนนี้ก็ยังคงทำบุญในช่วงจังหวะที่เราสามารถไปทำบุญได้ต่างๆไปขึ้นเหนือล่องใต้ไปออกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เห็นบอกมีต้องไปแก้บนด้วยเหรอพี่เข้ม
ก็มีขอพรครับส่วนใหญ่ก็จะขอพรไว้เนื่องด้วยวันที่เราจะไปเนี่ยเป็นวันออกพรรษาก็ถือโอกาสกลับบ้านไปหาคุณตาคุณยาย
อืม เออ
ซึ่งเขาก็เตรียมข้าวใหม่ปลามันไว้ให้
เออ
ช่วงใกล้ๆฤดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายแล้วก็
เออ
ถือโอกาสขึ้นถ้ำด้วย
เออก็คือจะไปขึ้นถ้ำนาคาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือบ้านเกิดเราเอง
บ้านเกิดเราเอง
ไปบนอะไรไว้ที่นั่น
ส่วนใหญ่เข้มจะขอพร
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่บนน่าจะเป็นผู้จัดการแล้วก็คนอื่นมากกว่าใช่
<laughs> คาดหวังคาดหวังเยอะกว่าเราเนาะ
คาดหวังเยอะกว่าเพราะว่าลูกเขาเยอะ
เออ เออเออ
ก็ประมาณ10กว่าคนอยู่ครับ
เออ
เราเนี่ยก็น่าจะหลังๆมาก็เริ่มจะหางแถวละ
อ่า
เพราะ ใหม่มาเก่าก็เริ่มเฟดออก
อ่าเป็นหมาหัวเน่าละตอนนี้หมาหัวเน่า
ครับ
อันนี้บอก
ละ
ใช่ครับใช่ครับ
ผู้จัดการหรือบอกเราเนี่ย
<laughs> อันนี้เกริ่นเกริ่นเขา
จริงๆจริงๆจริงๆแค่มีความเชื่อตรงนี้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่มันแบบประสบความสำเร็จมากขึ้น
เข้มเติบโตมากับ ความเชื่อเหล่านี้อยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านก็จะมีสิ่งที่เรานับถือศรัทธาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับในเรื่องของพญานาคอะไรเงี้ยครับก็มีความเชื่อตั้งแต่เด็กมีโดนปลูกฝังจากคนในครอบครัวแล้วก็คนใน
อืม อืม เออ
หมู่บ้านอะไรเงี้ยอยู่แล้วครับ
อืม ก็คือขอแล้วเราก็เหมือนได้ตามความหวัง
ได้ได้ตามที่เราขอไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆก็มีโอกาสแล้วก็กลับไปกราบไหว้หรือสถานที่ต่างๆที่เราเคยขอและได้อะไรเงี้ย
อืม อืม เอออย่างช่วงหลังๆที่เราพีคๆแบบโอ้โหเราฮอตฮอตมากๆอย่างเงี้ยคนมาถามเราเยอะไหมพี่เข้มว่าไปมูไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ไปเยอะมาก <laughs> เพราะว่าผู้
เอ อ
เราขึ้นเหนือลงใต้เลยนะ
จัดการผมเขารู้ทุกจังหวัดดีกว่า
เออ เออ
77จังหวัดเขาจะรู้สถานที่ที่แบบว่าเด็ดๆเลย
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามผมในเรื่องของมูถามผู้จัดการผมจะได้วัดที่ดีมากๆใช่ใช่ครับใช่
เออดีที่สุดอะเนาะเออ
แล้วจริงๆเราไปมูที่ไหนแล้วเราได้อะ
ครับเพราะว่า มีไม่กี่ที่ครับถ้าภาคใต้ก็จะเป็นวัดตาไข่
อ่า
ที่ไปขอก็จะเป็นวัดตาไข่ขึ้นเหนือก็จะเป็น เทพทันใจ
อ่า
แล้วก็ทางบ้านก็จะเป็นนี่แหละครับถ้ำนาคาหรือว่าอยู่กับหลวงพ่อวราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเพราะล่าสุด
เราไปสี่ทิศเลยเนอะ
ไปทุกทิศเลยครับไปทุกทิศไปทุกทิศ
ไปครบทุกทิศ ออกต่างประเทศได้คือจะออกไปเหมือนกันนะเนาะ
เนี่ยครับก็มีวางแผนไว้ว่าจะไปพม่าอยู่ครับ
อ่า
แต่ตัวเข้มเองมีทริคไหมครับหรือว่าก็ไหว้ปกติเหมือนคนทั่วไป
ไหว้ขอไหว้ขอปกติเลยครับไหว้ขอปกติในสิ่งที่เราอยากได้แค่หนึ่งข้อแต่ละที่ก็ขอแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ของานหรือขอรักครับ
ส่วนใหญ่เป็นงานครับเป็นงาน
เออ ตอนนี้
ก็จะ
รักยังไม่มุ่ง
ยังครับยัง
เออ
ทำงาน
เออ
<laughs> ทำงานก่อนเพราะว่าบ้านหลังเบิ่มเบล่ำเลยฮะ
เออ
ใช่ฮะ
บ้านที่ทุ่มไปกี่หลักที่ต้องทำงานหนักขนาดนี้เออ
อะไรนะฮะ
บ้านที่ทุ่มไปกี่หลักต้องทำงานหนักขนาดนี้
ก็หนักอยู่ครับก็หนักอยู่ก็พยายามทำงานเก็บเงินให้คุณแม่ซื้อที่เก็บไว้
เอออันนี้คือเป็นบ้านที่ซื้อที่กรุงเทพเออ
ที่กรุงเทพครับที่กรุงเทพส่วนที่ต่างจังหวัดก็จะเป็นที่ดิน
ส่วนที่นู่น อ่า
เห็นว่าซื้อไว้เยอะมากเลย
ก็ซื้อไว้เป็น เก็บไว้ซื้อเก็บไว้
เออเป็นเศรษฐีที่ดินไปแล้วฮะตอนนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็จะเป็นที่ดินที่เราอยากได้
เออ เออ
ด้วยนะครับก็เป็นที่ที่คุณตาคุณยายชอบด้วย ก็มีโอกาสก็เลยซื้อไว้
เออ
แค่สัก100 ไร่หรือยังไง
ก็ไม่ถึง 3,000 หรอกครับ
เออโอ้โห
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เออ ก็คือฝั่งริมแม่น้ำโขงนี่คือเข้มกว่าเรียบหมดแล้ว
ยังครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนแถวแถวบ้านครับแถวบ้านแถวแถวแบบถ้ำนาคาอะไรเงี้ย
เออ อ่า
อืมทำไมเราถึงตัดสินใจมาทางนี้
เออ
เข้มชอบอยู่แล้วจริงๆเข้มชอบที่ดินชอบที่ดินมากๆถ้าเกิดภาคไหนที่เราชอบอย่างเชียงรายเชียงใหม่เราก็ไปดูไว้
อืม อืม เออการลงทุนใช่ไหมเรามองเป็นการลงทุนหรือไงฮะ
หรือว่าจะทำอะไรต่อยอด
เป็นความชอบ ซื้อสิ่งที่เราชอบแค่รู้สึกว่าเวลาเราไปที่ไหนเราก็อยากมีบ้านพักตากอากาศไว้ไปพักผ่อนอะไร
เออ
ก็คือกะว่าจะซื้อทั่วประเทศไทยเลย
ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะซื้อเก็บ
โอ้โห
เออ
ไว้ถ้าคือซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บ
โอ้
เออ
ไว้ครับซื้อเก็บไว้
เศรษฐีเข้มเหรอ
เศรษฐีเข้ม
ชอบชอบที่ดิน
เออ
อ๋อ
เสียเข้มแล้วกัน
ช่วงที่ไปเหนือบ่อยๆไปเหนือบ่อยๆนี่ก็คือไปดูที่ดินนะฮะ
เออ
เศรษฐีเข้มมาได้นะ
เสียเข้มนะ
ไม่หรอกครับก็ขึ้นไปเที่ยวไปพักผ่อนเราชอบเชียงใหม่ชอบภูเขาชอบ
เออ
ต้นไม้พื้นที่กว้างๆอะไรเงี้ย
เหมือนเราตั้งใจว่าอยากจะมีทั้งสี่ภาคเลยเนอะ
อยากจริงครับจริง
เหรอ
อืม
อยากจะมีทุกภาคเลย
เอาไว้ตากอากาศแต่ละฤดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
ตากอะไรตากผ้า
จริงๆจริงอยาก
ตากอากาศไง
ไม่
อยาก
ไม่ถ้า
เออ
แต่ละฤดูอ่ะ
ใช่แล้วแต่ฤดูถ้าเกิดว่าหน้าร้อนก็อยู่ทะเลหน้าหนาวก็ขึ้นเชียงใหม่หน้าฝนเราก็หาที่ไหนก็ได้
อ่า เออ อันนี้คือความฝันเราจริงๆเลย
ความฝันความฝันครับ
ดีนะเราน่ารัก
เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมหรือว่าแค่ฝันเอาไว้แต่ว่าไม่อยากไปเอื้อมหรือยังไงหรืออยากจะทำ
มันต้องเกิดขึ้นครับ
หรือว่ามันเกิดขึ้น
เออ
ต้องเกิดมันต้องยังครับ
แล้ว
อันนี้เกิดขึ้นแค่อีสาน
ยัง
ตอนนี้มี
แค่ภาคอีสานแค่ภาคอีสานครับแค่ภาคอีสาน
อ๋อเหนือกับใต้
เหนือใต้กับตะวันออก
เออ
เออ
โอ้ยถ้าคนมาเป็นแฟนสบายเลยเนอะ
เออ
เออ
รู้สึกโอ้ยน่าจะสบายน่าจะ
เอ๊ะหรือว่า
เออ
เผื่อไว้มีแฟนสี่
ขายของ
อะขายซิ
ภาค
ขายของ
ขายซิถ้าสมมติว่าผู้หญิงแบบคนไหนเขาแบบเออเขาเข้ามาแล้ว
ครับ
เออเขาสนใจโปรนี้
แบบว่าถูก แล้วถูกชะตากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นเสียด้วยนะ
เขาจะสบายไงบ้างลองขายโปรโมชั่นหน่อย
ที่ดินผมเยอะครับแล้ว
เออ
ก็ถ้าเกิดว่าป่วยก็ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วอยากเอาขายก็ขายได้เลย
เออ
แล้วก็อยากได้อะไรก็ขายที่ดินเอาเดี๋ยวผมซื้อไว้
อ่า อ่า
มาจีบเป็นนายหน้าได้ไหม
ก็คือไม่มีเงินสดมีแต่ที่ดินให้
<laughs> มีที่ดินให้ครับ
ทุกวันนี้ก็คือเกิน100
มีที่ดินให้
ไร่ละ
มีเก็บมีเก็บครับมีเก็บเรื่อยๆ
อืม
ไม่กลัวภาษี
เก็บเรื่อยๆ
เออ จ่ายถูกต้องจ่ายถูกต้องเออ
แล้วก็ แต่ปลูกกล้วยไว้หมดแล้วนะ
อ่ะ <laughs> อ่ะผลงานพี่เข้มตอนนี้มันมีอะไรยังไงบ้างคะให้แฟนๆได้ดู
บอกว่าจะจบ
ตอนนี้นะครับก็จะมีบ่วงวิมาลาที่เราเข้าไปรับเชิญก็เข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็กำลังจะ
อืม
ได้ชมกันเร็วๆนี้ก็จะเป็นชาติพยัคฆ์คมนักเลงแล้วก็ถ่ายทำลมพัดผ่านดาวครับ
อืม อ่า
อืมเห็นว่าเราฟิตหุ่นด้วย
ฟิตหุ่นครับช่วงนี้พอเราว่างพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็กลับมาจริงจังกับตัวเอง หนักมากๆช่วงนี้ก็จะเข้าแทบจะทุกวันเลยครับเสพติดเริ่มเสพติดในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วครับ
แสดงว่าเข้มหนุบหนับไม่มีแล้ว
มีเพื่อน
ไม่มีแล้วอาจ แม่ไม่อยากจะแบบว่า
<laughs> ไม่อยากจะอวดเหรอหรืออะไร
ถ้าพูดไปที่ยูโรมองอยู่นะยูโรดูอยู่นะ
ก็นี่แหละครับกลับมาจริงจังแล้วครับกลับมาจริงจังเพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาถ่ายทำละครได้เราก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยพอปิดกล้องในหนึ่งเรื่องเราก็มีเวลาเราก็เข้ามาฟิตหุ่นได้เต็มที่มากมากกว่าเดิมครับ
อืม อืมจริงๆยังขิงกับยูโรอยู่มะ
เรา ความคิดเราชนะอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้
เรา
ทำไมเราพูดแบบว่าเออ
เขาก็ไม่เบานะเออ
ฮะ
เขาก็ไม่เบานะยูโรเออ
เดี๋ยวแฟนคลับเดี๋ยวแฟนคลับ
จริงปะเนี่ย
อันนั้นน่าเป็นซาแซง
จริง เอ้ย
เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอยูโร
เออ
ใช่ครับยูโรก็จะถ่ายเร่งถ่ายละครอยู่ก็ไม่ได้เจอกัน
อ๋อ ละครเขาก็เยอะอะเนาะ
ก็อาจจะซุ่มอยู่ก็ได้
เออ
แต่ผมก็ว่าผมมีเวลามากกว่า
เออ
เออ
ผมก็น่าจะ
หมายความว่างานเราน้อยกว่า
ชนะอยู่
เอายังไงอ่ะนั่นอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ดูแลตัวเอง
หรือยังไง
ไม่แน่ตั้มไปเยอะกว่า
พี่ตั้มงงเลยจ้า
<laughs> เอออ่ะก็เอาไว้ขิงกันแล้วเดี๋ยวรอเปิดกันทีเดียวแล้วค่อยได้เซอร์ไพรส์
รอ รอมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะมากๆครับ
อืม
ต้องรอติดตาม
เออ โอเคพอแล้วขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ลง insert
ะ